เล่นวันนี้เหรอเล่นวันนี้ โดยรวมแล้วถ้าโดยรวมสกอร์ดีแต่ว่า ช็อตเสียเยอะ แต่ว่ามาเซฟได้คือพัตต์วันนี้ต้องชมว่าพัตต์ดี พัตต์เก็บดีเซฟพาร์ดีอะไรดีถึงรวมๆแล้วว่าดีอ่ะแต่ tee shot ก็ใช้ได้แต่ตีไป on ข้างๆอะไรอ่ะแล้วพัตต์มัน ไปอยู่เหลี่ยมที่ ไม่สามารถทำเบอร์ดี้ได้ต้องพยายามมาเซฟเอาพาร์ตลอดสภาพสนามดีนะแต่ว่ากรีนจะยากปีนี้กรีนยากมากและแข็งด้วยปกติกรีนที่นี่จะหยุด แต่ปีนี้กรีนแข็งแล้วก็วิ่ง กว่าปกติ มันตำแหน่งเข้าธงมันต้องอยู่ที่การเจาะธง มันเจาะธงยากเราก็ตีเข้ายาก ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้จะเข้ายังไงอ่ะ เราต้องวางเข้าทางที่ เขาเรียกว่าอะไรเข้าทางที่พัตต์ง่ายพอพัตต์ง่ายปุ๊บมันก็ต้องไกล โอกาสที่จะลงมันก็ยากท้ายเหรอว่าท้ายก็ขอให้ tee shot ดีๆ tee off ดีก็มีโอกาสความมั่นใจมัน ดอนมันตีเขาตีตรงกว่า ง่ายๆคือถ้าเกิดเราเสิร์ฟไม่ตรงเราโอกาส ที่จะสู้เขาก็ลำบากนิดนึง
ขอให้พรุ่งนี้โชคดีครับผม
ครับขอบคุณมากครับ